ทักทายทุกท่านนะครับกระผมซินแสหมิงนะครับ นี่ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปที่สำนักมังกรทองที่ออฟฟิศของผม นะครับมีแขกนัดดูโหงวเฮ้งวันเดือนปีเกิดหลายท่านอยู่เหมือนกัน นะครับก็เข้าไปแต่เช้าหน่อย เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ อีกไม่กี่วันเนี่ยนะดาวอาทิตย์ จะย้ายราศี นะครับดาวอาทิตย์ย้ายราศี ซึ่งไม่ได้ย้ายเปล่าๆย้ายไปได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด นะครับไปได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด คืออยู่ในองศาที่อาทิตย์นั้นมีกำลังมากๆเลย นะครับคือดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ราศีสิงห์ แต่ว่าไปเป็นมหาอุดอยู่ที่ราศีเมษ แล้วอาทิตย์ย้ายตรงนี้ที่ว่าร้อนแรงแล้วก็ยังไปอยู่กับดาวอีกตั้ง3ดวงอ่ะ นั่นก็คือดาวอะไร นั่นก็คือดาวเกตมฤตยูแล้วก็ราหู นะรู้สึกเดี๋ยวจะมีพุธหรืออะไรด้วยนี่แหละนะครับ สรุปว่า <laughs> ดาวอาทิตย์ย้ายตรงนี้2ลัคนาที่ผมจะบอกตรงนี้เนี่ยจริงๆด้านอื่นๆน่ะ happy นะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเงินก็เดี๋ยวจะมีลู่ทางที่ดีขึ้น ความรักก็มีคนมาถูกใจมีคนดีมาชอบพอ นะครับนี่แหละคือไอชาวลัคนาราศีเมษกับตุลมันก็มีเสน่ห์ของมันอยู่ ไม่เบาทีเดียว นะครับแต่ที่ต้องระวังคือดาวอาทิตย์เนี่ยมันไปอยู่กับดาวหลายดวงแล้วมันเป็นดาวที่บางทีแล้วมันทำให้เรา หงุดหงิด อารมณ์เสียโดยไม่ทราบสาเหตุบางทีเรื่องอะไรก็ไม่เป็นเรื่องก็เอามาเป็นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง นะ บางทีก็ ผีเข้าผีออกอะไรอย่างนี้แหละเนี่ยก็คือดาวอาทิตย์ที่มันจะย้ายไปรวมอยู่กับดาวหลายดวง และอาทิตย์ไปร่วมอยู่กับราหูบางทีเราก็บางอย่างเราก็ใจร้อนหงุดหงิดง่ายนะต้องระวังนะครับ ฉะนั้น ซินแสหมิงบอกไว้ก่อนเลยว่าต้องพยายามบริหารอารมณ์บริหารความคิดดีๆ ผมไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับสิ่งที่ผมจะบอกตรงนี้นะบางครั้งเราไปหงุดหงิดกับอะไรมากเกินไปโดยที่ไม่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย มันทำให้โชคลาภของเราเนี่ย หายหรือลดทอนไปอย่างน่าอัศจรรย์นะครับ แปลกมากคนเราจะได้อะไรดีๆตอนที่เรามีความสุขหรือว่าอารมณ์ดีๆแต่เมื่อไหร่ที่บางทีเราไปอารมณ์ฉุนเฉียวกับเรื่องไม่เป็นเรื่องมากเกินไป นะฮะโชคลาภที่มันจะมีเข้ามาปุ๊บมันก็หายหรือว่าตัดทอนออกไปอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่อง ที่มาคิดกันเอาเองนะครับ มันเป็นเรื่องที่มีมานานแล้ว จิตคนเราเนี่ยมักจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆได้ ตอนที่เราอารมณ์ดีหรือมีความสุข คุณไปสังเกตดูให้ดีเหอะ วันไหนแม่งตื่นเช้ามาอารมณ์เสียนู่นนี่นั่นนะ มันอารมณ์เสียทั้งวัน ไปดูไปดู ผมไม่ได้พูดเล่น สิ่งเหล่านี้มีประโยชน์มาก ถ้าเอาไปใช้ให้ถูกต้องแล้วคุณจะดึงดูดความร่ำรวย การเงินการทอง ความรักที่ดีมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ ต้องมี เขาเรียกว่ามี mindset ของตัวเองที่ดีก่อน ฉันใดก็ฉันนั้นเมื่อดาวมันเดินมาแล้วทำให้เราหงุดหงิดอารมณ์เสีย อารมณ์เสียง่ายไอสิ่งที่มันจะมีจะได้บางทีมันก็ ลดทอนลงไปอย่างน่าอัศจรรย์ นะก็บอกแล้วว่ายังไงเมษกับตุลเนี่ยการเงินน่ะดีอยู่แล้ว ความรักเนี่ยมีคนมารักมาชอบ มีคนดีมารักมาชอบตามคุณสมบัติของดวงดาว เพราะว่าสู่กลางคารแม่งไปอยู่ด้วยกันไง นั่นแหละสู่กลางคารมันก็เป็นดาวความรักคู่ครองของเมษกับตุลนั่นแหละนะฉะนั้นเมื่อมันดีอย่างนี้เราก็ต้องพยายามปรับ mindset ปรับอารมณ์เราให้ดี เพื่อดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาให้เต็มที่ โชคดีจ้า